ท่านประธานที่เคารพผมจาตุรนต์ ฉายแสงบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ขออภิปรายสนับสนุน ร่างพระราชบัญญัติ ยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคณะคสช.ที่ สิบหกทับสองห้าหกศูนย์ เรื่องการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สอง ร่างพระราชบัญญัติ ยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ สิบเอ็ดทับสองห้าหกหนึ่ง เรื่องการแก้ไของค์ประกอบของคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพตามกฎหมายว่าด้วยสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา ลงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พ.ศ. และ สาม ร่างพระราชบัญญัติยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ เจ็ดทับสองห้าห้าแปด เรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการครุสภา คณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาและคณะกรรมการบริหารองค์การค้าของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ลงวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าห้าแปด คำสั่งและคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สิบเจ็ดทับสองห้าหกศูนย์ เรื่องแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ เจ็ดทับสองห้าห้าแปด ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกศูนย์ ที่เสนอโดยท่านสส เทิดชาติชัยพงศ์กับผู้คณะ กับกับคณะเป็นผู้เสนอ รวมทั้ง ร่างพระราชบัญญัติ ที่มีหลักการเดียวกันก็คือยกเลิกคำสั่งคสช.และให้กลับไปใช้ กฎหมายเดิมของท่าน สุรวาททองบุท่านณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณกับคณะ เป็นผู้เสนอเนื่องจากว่ามีหลักการ เนื้อหา ไปทำนองเดียวกันนะครับ และ จะขออภิปราย ไม่เห็นด้วยไม่สนับสนุนกับ ร่างพระราชบัญญัติ สภาครูและบุคลากรทางการศึกษาฉบับที่พศ ร่างพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ มีท่านสมาชิก เพิ่งเสนอกันเข้ามาไม่นานนี้รวมสามฉบับ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเป็น ได้เคยเป็นประธานคณะกรรมาธิการยกเลิกคำสั่งคสช.มา สองคณะ คณะแรกยกเลิกไป คำสั่งคสช.หนึ่งฉบับ คณะที่สองยกเลิกไปถึงห้าสิบกว่าฉบับ ในระหว่างที่พิจารณานั้นเนี่ย มีประเด็น ให้พิจารณาว่าจะยกเลิกคำสั่งคสช.ที่เรากำลังพิจารณากันในวันนี้หรือไม่ ถ้าหากว่าคณะกรรมาธิการที่ผมเป็นประธาน ตัดสินใจ พิจารณายกเลิก พิจารณา ยกเลิกคำสั่งเหล่านี้ก็ทำได้ แต่ว่าไม่ได้ทำเนื่องจากว่า ได้รับคำชี้แจงว่า ทางกระทรวงศึกษา และ มีพรรคการเมืองกำลัง เตรียมที่จะเสนอร่างพรบ ที่มีการแก้ปัญหานี้ เราก็ไม่ต้องการให้มันเกิดการซ้ำซ้อนกัน ไม่เกิดการลักลั่นกัน ก็เลยไม่ได้ไม่ได้แก้คำสั่งเหล่านี้ทั้งๆที่ถ้าแก้ก็แก้ไปได้แล้ว อันนี้ก็เลยทำให้เสียเวลามา ที่มาเป็นอย่างนี้เพราะว่า ต้องมาเสนอ ร่างพระราชบัญญัติเหล่านี้กัน ก็เป็นเพราะว่าไม่ไม่ได้มีการ ไม่ได้มีการออกกฎหมายอย่างเป็นระบบเพื่อมาดูแลเรื่องนี้ ก็เลยทำได้แค่ว่ายกเลิกคำสั่งและกลับไปที่กฎหมายเดิม ท่านสมาชิกได้อภิปรายกันไปค่อนข้างชัดเจนตรงกัน หมดหรือเกือบทั้งหมดนะครับว่า คำสั่งคสช.ที่เรากำลังพิจารณาอยู่ในร่างพระราชบัญญัติ หลักๆสาม เป็นสาม สามแบบ หรือเป็นสามเรื่องเนี่ยนะครับ มีปัญหาอย่างไร การที่คสช.ออกคำสั่งมาแล้วมีผลไปปลดบอร์ดสกสคและครุสภาตั้งข้าราชการประจำมาเป็นเลขาธิการตั้งรัฐมนตรีเป็นประธานผิดฝาผิดตัวยังไงเกิดการไปใช้ ใช้จ่ายใช้งบประมาณกันในทางที่ ไม่เป็นประโยชน์หรือทำให้เกิดความเสียหายอย่างไรนะครับก็ อภิปรายกันไปชัดเจนคำสั่งที่ สิบหกทับสองห้าหกศูนย์ เรื่องการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก็ เป็นปัญหาขาดความเชื่อมโยงกับทุกภาคส่วนคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กคศ ไม่มีประสิทธิภาพไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันคำสั่งที่ สิบเอ็ดทับสองห้าหกหนึ่ง ก็มีปัญหาเรื่องขาดความเชื่อมโยงกับผู้ประกอบวิชาชีพขาด การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสีย ไม่มีอิสระในการปฏิบัติหน้าที่หลายท่านได้พูดไปชัดเจนถึงความเสียหายที่ ออกคำสั่งกันด้วยความคิดแบบอำนาจนิยมเข้ามากระทบต่อวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษาและองค์กรของครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งของกระทรวงศึกษาธิการ เพราะฉะนั้นผมก็สนับสนุนเต็มที่ที่จะให้ยกเลิกคำสั่งเหล่านี้ ตามที่ได้กล่าวไปข้างต้นเสียดายว่าไม่ได้มีการ ออกเป็นกฎหมายเพื่อที่จะ ไปแก้แก้กฎหมายเดิมให้มีความสมบูรณ์สอดคล้องกับสถานการณ์มากยิ่งขึ้นเป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษา มากยิ่งขึ้นแต่ก็จนจำเป็นนะครับเพราะว่าทำทำได้แค่นี้ แต่ว่าก็เกิดมีร่าง เข้ามาใหม่ ซึ่งเพิ่งเสนอกันเดือนสิงหากันยาเนี่ยนะครับบางฉบับเพิ่งเดือนกันยานี้ร่างพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาฉบับที่พศร่างพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาฉบับที่พศ ผมดูแล้วพบว่าร่างทั้งสอง เรื่องเนี่ยนะครับมันรวมแล้วก็เป็นสามฉบับ มีปัญหาว่าทำกันมาอย่าง รีบๆแล้วก็ถ้าไปดูเนื้อหาจริงๆมีปัญหามากว่ายังคงคล้ายๆกับเอาคำสั่งคสช.มาทำให้เป็นพระราชบัญญัติ ซึ่งเชื่อว่า ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและผู้คนในระบบวงการการศึกษาทั้งประเทศ อ่านแล้วจะตกใจดูแล้วจะตกใจ ถ้าพวกผมรับหลักการร่างพระราชบัญญัตินี้ ก็ยากมากที่จะไปอธิบายกับครูและบุคลากรทางการศึกษาและวงการศึกษา ดังนั้นเราจึงไม่เห็นด้วยว่าจะให้ทำกันมารีบๆและมีเนื้อหาค่อนข้างไปในทางอำนาจนิยม ไปในทางที่ไปจำกัดบทบาทของครูบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งดึงอำนาจไว้ที่รัฐมนตรีกันแบบนี้ ดังนั้นเนี่ย ท่านประธานครับ เราจึงไม่อาจเห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัติ สภาพรบร่างพรบสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาฉบับที่พศ ร่างพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาฉบับที่พศ อาจจะบางท่านอาจจะรู้สึกว่า มันก็เสียดายโอกาสที่จะไป แก้ไข ร่างพระราชบัญญัติเหล่านี้ให้ดีให้สมบูรณ์นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเนื้อหาที่ทำมานั้นมีเนื้อหาที่ เป็นไปไม่ได้เลยที่คนในวงการการศึกษาครูและข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาจะรับได้ เราจึงไม่อาจรับ ร่างพระราชบัญญัติ ที่ทำมากกว่าการยกเลิกคำสั่งก็คือร่างพระราชบัญญัติสภาครูและระเบียบข้าราชการครูดังที่กล่าวไปแล้วและก็ขอสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติ ที่ท่าน เทิดชาติชัยพงศ์ท่านสุรวัฒน์ทอง ทองบุและท่านณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณซึ่งเป็นหลักการ เดียวกันมีเนื้อหาไปในทำนองเดียวกัน ขอบคุณครับท่านประธาน